หนึ่งสองสาม
ถูกถูกถูก
ถูกค่ะ
ต้องเอามือจับหูด้วยป่ะ เอามือจับหู
เอามือจับหู หนึ่งสองสาม
อ่ะจ้าจ้าจ้า
One two three
ยังไงวะ งอ เออถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
อืม
เร็วจัด
เฮ้ยเล่นคนเดียวดีกว่า
หนึ่งสองสาม <laughs> พี่ฝ้ายยังไม่ได้มองเลยหรือเปล่าวะหนึ่งสองสาม
เอางงอ่ะดิโอ๊ยถูกก็ไม่ใช่
งงอะดิ
หนึ่งสองสาม
หยุดบ้าง เรียกว่า
อ่ะ
อ่อนให้บ้างเอ
ยอมเอาไม่ยอมไม่หน่อย
อ
อันนี้เราจะอัดจนกว่าพี่ฝ้ายจะได้สักแต้มใช่ไหม
จะได้หนึ่งอัน
อืม
อ่ะ
แล้วเราก็นั่งไปหนึ่งปีอ่ะ
เนี่ยจริงๆก็3
อันเนี้ยถูกอันเนี้ยถูกแน่
นาทีก็ได้นะ
หนึ่งสองสาม
นี่ดิ
เย้
รอบกองเฟรนด์